เติมความสดชื่นกับรายการวิทยุที่ฟังแล้วโอ IC Ozone
สวัสดีจ้า ตอนเราเข้าสู่ช่วงเวลาของ DJ Rose นะคะที่นี่ 97.25 IC Music Station คลื่นที่เข้าใจคุณมากที่สุดเลย กับช่วงเวลาของ IC Ozone โซนนี้โอ สวัสดีทักทายนะคะ ครอบครัวชาว IC Music Station ทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 1 แล้วนะ สุดยอดไปเลยเนาะ หลายๆคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนหรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรเงี้ย ขอให้โชคดีกันทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะใครอยากเพิ่มเติมเพลงขอเพลงก็อย่าลืมเข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่นี่ 039302016 และ SMS นะคะ 4264222 พิมพ์ R เว้นวรรคตามด้วยข้อความด้วยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วสุดยอดไปเลยตัวเองไวมากๆนะจ๊ะขอเพลงผิดที่ไว้ใจโกเบียมอบทุกคนชาว IC แล้วก็ดีเจทุกคนด้วยขอเพลงพรหมลิขิต Big Ass นะคะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะแหมเข้ามาโอ้โหไวทันใจเลยทีเดียวตอนนี้ไปฟังเพลงจังหวะสนุกสนุกก่อนแล้วกันนะคะสักหนึ่งเพลงสำหรับทุกๆคนนะคะที่รู้สึกว่าอุ๊ยปิ๊งนะคะสาวๆมาตั้งนานแล้วแต่ก็บอกว่าเอ้ยจีบกันไปตั้งนานยังไม่ไปถึงไหนสักทีแนะนำให้ขอเขาแต่งงานกันไปเลยดีกว่านะคะกับเพลงนี้ด้วยแต่งงานกันเด้อ
Marry me เมียซื้อเงินสด รถซื้อเงินผ่อนอยากแต่งงาน
โอ้แม่เนื้อทองตาจอ